Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh,
สวัสดีค่ะ
ooh.
เมย์ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับการรีวิวผลิตภัณฑ์นะคะ วันนี้เมย์จะมาขอตอบคำถามจากที่หลายคนได้ถามเมย์ไว้นะคะว่าครีมบำรุงผิวหน้ายี่ห้อไหนดีและปลอดภัยนะคะ เมย์ก็ได้ทำการศึกษาแล้วก็ทดลองใช้เองด้วย พบว่าแบรนด์นี้เลยให้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจมากอ่าหลายผู้ชื่อนี้นะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ Makii Miracle ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะขอแนะนำผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเลยนะคะ
How we move from A to B, it can't be up to me, 'cause I don't know. I to I, that to that, I let go.
พบกับผลิตภัณฑ์ของ Makii Miracle ตัวแรกเลยนะคะ อันนี้ก็คือ Super Bright Number One นะคะ เป็น Night Cream นะคะ ที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องความมันนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ ตัวนี้นะคะจะเด่นมากเลยทั้งเรื่องกับเกี่ยวกับหน้ามัน แล้วก็เกี่ยวกับใบหน้ากระจ่างใสนะคะ ดูเนื้อครีมกัน เนื้อครีมจะออกเป็นสีขาวนะคะ แบบนี้ มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะใช้แล้วซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดีมาก ต่อไปใช้คู่กับตัวนี้เลยค่ะ Super Bright Number Two นะคะ ตัวนี้หรือว่า Super Bright No สอง นั่นเอง เรียกง่ายๆ มาดูครีมกันเลย ตัวนี้นะคะเปิดออกมาก็จะเป็นสารสกัดที่สกัดจากขมิ้นและไพลนะคะ ซึ่งขมิ้นนะคะช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิวเลย ซึ่งจะใช้คู่กันกับ Super Bright Number One นะคะ ตัวนี้จะแก้ปัญหาเรื่องสิวนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวอุดตัน แล้วก็สิวต่างๆนะคะ ใช้ตัวนี้ก็จะโอเคเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องกระเรื่องฝ้าเรื่องจุดด่างดำนะคะ ต้องตัวนี้เลย Alpha Mela Whitening นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันค่ะ อ่า เนื้อครีมนี้นะคะจะเป็นสีออกเหลืองเลมอนเลยตัวนี้นะคะ ช่วยปรับสภาพผิวหน้านะคะ ให้ขาวกระจ่างใสนะคะ แก้ปัญหาเรื่องกระเรื่องฝ้าตัวนี้เลยดีเยี่ยม ถ้าหากใช้คู่กับคอลลาเจนยิ่งโอเคเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอลลาเจนตัวไหนนะคะ เห็นไหมตัวนี้สีฟ้าๆเลย ตัวนี้นะคะคือ Active Gold Collagen นะคะ เป็นเจลคอลลาเจนทองคำนะคะ ตัวนี้หลายคนพูดถึงมากในชุดทดลองนะคะ ว่าหมดไวมาก เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันนะคะ อัดแน่นเต็มกระปุกเลยนะคะ ตัวนี้สามารถใช้เป็น eye cream ได้ด้วยค่ะ ช่วยบำรุงใต้ตาของเรานะคะ ตัวนี้ถ้าใครที่ทานะคะ จะรู้สึกว่าเย็นๆที่ผิวหน้ามากเลยนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่าตื่นมาหน้าของเราจะตึงๆเนียนๆขึ้นนะคะ ตัว อันนี้จะเป็นตัวหลักเลยที่ใช้สำหรับกลางคืนและกลางวันได้นะคะ ต่อไปมาครีมบำรุงกลางวันกันบ้างค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าแห้งง่ายนะคะ ต้องตัวนี้เลยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเรานะคะ จะบอกว่าครีมนี้คือ day cream น้ำนมข้าวค่ะ อ่า มา มาดูกับเนื้อครีมนี้นะคะ อัดแน่นเต็มกระปุกเลย หอมมากเลยค่ะตัวนี้ หลายคนบอกว่าความพิเศษของมันอยู่ที่ว่ามีส่วนผสมของสารกันแดดด้วย เอส พี เอฟ สี่สิบ นะคะ ที่ช่วยบำรุงผิวหน้าเราให้กระจ่างใสขึ้น ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่อยากจะแนะนำสำหรับครีมกลางวันนะคะ ทาตัวนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วยสุดยอดของผลิตภัณฑ์ในของมากี้เลยนะคะ ก็จะเป็นกันแดดนะคะ Snow Silky Sunscreen นะคะ จากที่หลายคนได้ทดลองใช้ไปหลายเสียงมากเลยที่ยอมรับว่ากันแดดเนื้อหิมะตัวนี้เนี่ยดีจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อครีมกันเลยนะ ตัวนี้นะคะ อัดแน่นเต็มกระปุกอีกเช่นเคยนะคะ ดูเนื้อกันเลยนะคะ สามารถใช้แทนรองพื้นได้เลยหลายคนบอกว่าโอเคมากๆเลย ไม่ทำให้หน้ามันไม่น่าเป็นคราบด้วยนะคะ ทาแล้วก็รู้สึกว่าหน้าเนียนขึ้นแล้วก็กระจ่างขึ้นนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นครีมกันแดด เอส พี เอฟ หกสิบ ที่ดีตัวหนึ่งเลยค่ะ ต่อไปเมย์ก็อยากที่จะแนะนำสบู่ให้กับหลายๆคนได้ลองใช้บ้างนะคะ สบู่ตัวแรกเลยนะคะ เป็น Pure Carrot Nano Anti Acne Soap นะคะ ตัวนี้เป็นสบู่แครอทนาโนค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะ ตัวนี้จะใช้ได้เลย สามารถใช้กับผิวหน้าและก็ตัวเลยค่ะ อันนี้เมย์ใช้เองเลย confirm ว่าหลายคนอาจจะบอกว่ากลิ่นมันออกจะเหม็นๆนิดๆ คล้ายๆเบียร์ แต่ว่าคุณภาพของมันยิ่งกว่าเลยนะคะ สำหรับตัวนี้แก้ปัญหาสิวเกี่ยวกับผลัดเซลล์ผิวหมองคล้ำนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ดีเลยค่ะ ต่อไปสบู่อีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับชุด full set ชุดใหญ่เลยนะคะ ที่จะได้ก็คือ Gold Collagen Soap นะคะ สบู่คอลลาเจนทองคำนะคะ ตัวนี้ก็คือจะช่วยให้ผิวหน้าเราหนีเนียน ใช้ได้กับทุกสภาพผิวหน้าเลยนะคะสำหรับผิวแห้งก็ใช้ได้ตัวนี้ แล้วก็ผิวหน้าปกติก็ใช้ได้ ที่จะช่วยทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราเรียบเนียน แล้วก็เด้งขึ้นค่ะ ต้องตัวนี้เลยนะคะ หลายคน confirm มาแล้วว่าตัวนี้ดีจริงๆเลยค่ะ หลังจากที่ได้แนะนำชุด full set ของ Makii Miracle ครบทุกตัวแล้วนะคะ เมย์ขอบอกได้เลยว่าชุดนี้โอเคมากเลยนะคะสำหรับการแก้ปัญหาผิวหน้าที่ครอบคลุมในทุกๆด้านนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สภาพผิวหน้าของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ช้าหรือเร็วนะคะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจข้างล่างนี้เลยค่ะ Makii Miracle by Meiji นะคะ ทุกความสวยงามคือการลงทุน ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ
A little bit in love with you, but only if you're a little bit, little bit, little bit in love, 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 love with me.